เชลซีกำลังตัดสินใจอนาคตของ สาม กองหลัง อันโตนิโอ รูเดเกอร์ อันเดรียส คริสเตนเซน และเซซ่า อัสปลิกวยตาที่จะหมดสัญญาในปี สองพันยี่สิบสอง ทั้งหมด เดอะเทเลกราฟสื่ออังกฤษรายงานว่าเชลซีจะตัดสินใจครั้งใหญ่เรื่องอนาคตของ สาม กองหลัง รูเดเกอร์ คริสเตนเซน และอัสปลิกวยตาที่จะเข้าสู่สัญญาปีสุดท้ายทุกคนหลังจบฤดูกาลนี้ รูเดเกอร์กับคริสเตนเซนกลับมามีบทบาทสำคัญในยุคของโทมัส ทูเคิลลงสนามไปแล้ว สิบสี่ กับ สิบเอ็ด เกมรวมกันทุกรายการ ขณะที่อัสปิลิกวยต้าก็อยู่ในฐานะกัปตันทีม ลงเล่นไป ยี่สิบ เกมรวมทุกรายการ สลับบทบาทได้ทั้งแบ็คขวา และหนึ่งในประกันหลัง สาม คนตามระบบการเล่นของทูเคิล ทั้งนี้คาดการณ์กันว่าจะมีการเจรจาสัญญาใหม่กับคริสเตนเซนในเร็วๆนี้ แต่ในรายของรูเดเกอร์ยังไม่มีความชัดเจน ขณะเดียวกันเตียโกซิลวาปากหลังบราซิลที่เซ็นสัญญากับทีมแค่ปีเดียวและกำลังจะสิ้นสุดหลังจบซีซั่น ก็หวังเต็มที่ว่าจะได้รับการขยายสัญญาออกไปอีกหนึ่งปีด้วย เชลซีตกเป็นข่าวกำลังให้ความสนใจเฮซุสโกโรนาปีกทีมชาติเม็กซิโกของโปโต ที่มีค่าฉีกสัญญาราคาไม่แพงจนถึงเดือนมิถุนายนนี้ ดาวเตะวัย ยี่สิบแปด สามารถเล่นได้ทั้งปีกขวาและวิงแบ็กขวา โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมกับยอดทีมโปรตุเกสในซีซั่นนี้โดยทำไป สาม ประตูกับอีก สิบเอ็ด แอสซิสต์จากทั้งหมด สี่สิบ เกมที่ลงสนาม มีรายงานระบุ เชลซีกำลังจับตามองดาวเตะสารพัดประโยชน์รายนี้อย่างใกล้ชิด เมื่อพวกเขาเตรียมจะเผชิญหน้ากับปอร์โต้ในรอบรองชนะเลิศแชมเปี้ยนส์ลีก นอกจากนี้ยังมีการอ้างอีกว่าอันที่จริง ทีมจากเวสต์ลอนดอนเคยอยากได้เขามายังถิ่นแซมฟอร์ดบริดจ์ตั้งแต่ปีก่อนแล้วแต่ไม่สำเร็จ สื่ออย่างโอโชโกระบุว่าโกโรนาจะมีค่าฉีกสัญญาเพียงแค่ ยี่สิบเอ็ดจุดสี่ ล้านปอนด์เท่านั้น แต่มันจะต้องเปิดใช้งานก่อนถึงเดือนมิถุนายนนี้เท่านั้น และค่าตัวของเขาก็น่าจะทะยานขึ้นสูงแน่ นับตั้งแต่เดือนกรกฎาคมเป็นต้นไป เชลซี ยอดสโมสรแห่งเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษ มีความคิดที่จะดึงโรเมลูลูกากู ดาวยิงอินเตอร์มิลานกลับมาอยู่กับทีม ถ้าหากไม่ได้ตัวเออร์ลิง เบราท์ฮาแลนด์หัวหอกจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์มาร่วมทัพ ตามรายงานจากเดอะเทเลกราฟสื่อชั้นนำแดนผู้ดี สิงโตน้ำเงินคราม ตกเป็นข่าวกับฮาแลนด์อย่างหนักในช่วงหลายวันที่ผ่านมา หลังจากที่พวกเขามองว่าหัวหอกตัวเป้าที่มีให้เลือกในตอนนี้ยังไม่ดีเท่าที่ควร อย่างไรก็ตาม มันก็มีหลายทีมที่ให้ความสนใจในตัวดาวยิงทีมชาตินอร์เวย์รายนี้เช่นกัน นั่นหมายความว่าเชลซีอาจจะไม่สมหวังในการล่าตัวฮาแลนด์ก็ได้ จนทำให้พวกเขาต้องมองหาทางเลือกสำรองเอาไว้ก่อน หากลูกากูมาอยู่กับเชลซีจริงๆ มันจะเป็นการกลับมาเล่นในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ของเขา หลังจากเจ้าตัวเคยอยู่กับทีมในปี สองพันสิบเอ็ด ถึง สองพันสิบสี่ แต่ก็ได้เล่นให้ทีมแค่ราวๆ สิบห้า นัดในทุกรายการ เพราะมี สอง ซีซั่นที่เขาโดนปล่อยไปเล่นกับที่อื่นด้วยสัญญายืมตัว อย่างไรก็ตามเป็นที่เชื่อกันว่าบาร์เซโลนากับแมนซิตี้ก็ให้ความสนใจในตัวลูกากูเช่นกัน ในรายของอินเตอร์นั้นมีข่าวลืออย่างต่อเนื่อง ว่าอาจจำเป็นจะต้องโละนักเตะบางคนเพื่อหาเงินเข้าสโมสร หลังจากที่ซู่เหนิงโฮลดิ้งกรุ๊ปกลุ่มทุนเจ้าของทีมจากจีน มีปัญหาด้านการเงินอย่างหนัก โดยสภาพการเงินของบริษัทเลวร้าย จนถึงขั้นจะต้องยุบเจียงสู่ซู่เหนิง ทีมฟุตบอลของตัวเองในลีกจีนไปแล้ว เมสันเมาท์กองกลางดาวรุ่งเชลซีทำสถิติสร้างโอกาสในทีมชาติอังกฤษเทียบเคียงชาบี้เอร์นันเดสอดีตกองกลางเชิงสูงของทีมชาติสเปน เมสันเมาท์ลงตัวจริงช่วยให้กับทีมชาติอังกฤษเปิดรังเอาชนะซานมาริโนขาดลอย ห้าศูนย์ ในศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนยุโรปเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมาคว้าสามแต้มแรกได้อย่างสวยงาม นัดดังกล่าวเมาท์สร้างโอกาสให้กับเพื่อนลุ้นประตูได้ถึง แปด ครั้ง ทั้งที่อยู่ในสนามเพียงแค่ สี่สิบห้า นาทีแรกเป็นสถิติดีที่สุดของฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก นับตั้งแต่ชาบี้เอร์นันเดส อดีตกองกลางทีมชาติสเปนทำเอาไว้ที่ เก้า ครั้ง ในเกมพบกับบอสเนีย เมื่อปี สองพันเก้า ซึ่งเป็นช่วงยุคทองของทัพกระทิงดุ นอกจากนี้เมสันเมาท์ยังมีสถิติเลี้ยงบอลสำเร็จตลอด สี่ ครั้งในเกม ยิงตรงกรอบและยิงติดบล็อกอย่างละครั้ง รวมถึงมีเปอร์เซ็นต์ผ่านบอลแม่นยำที่ แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ การชนะดวลตัวต่อตัว ห้า จาก หก ครั้งเลยทีเดียว เดลิเมลสื่ออังกฤษระบุในการประชุมระหว่าง ยี่สิบ ทีมของพรีเมียร์ลีกรอบล่าสุดนั้น เชลซีเสนอยืดระยะเวลาทำการของตลาดช่วงซัมเมอร์เป็นหนึ่งสัปดาห์ โดยจะเป็นการเสริมทัพระหว่างทีมในพรีเมียร์ลีกกับทีมในลีกล่างๆของอังกฤษเหมือนกับที่เกิดขึ้นในช่วงซัมเมอร์ปีก่อน เชลซีเสนอให้มีการยืดระยะเวลาการทำงานของตลาดการเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ออกไปอีกหนึ่งสัปดาห์ โดยช่วงเวลาที่เพิ่มขึ้นจะเป็นการเสริมเฉพาะทีมระหว่างพรีเมียร์ลีกอังกฤษกับทีมในระดับอังกฤษฟุตบอลลีกซึ่งหมายถึงระดับเดอะแชมเปี้ยนชิพลงไปเท่านั้น เดิมทีพรีเมียร์ลีกกำหนดเอาไว้ว่าตลาดการเสริมทัพรอบหน้าจะเริ่มตั้งแต่วันที่ เก้า มิถุนาไปจบลงในวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหา ซึ่งเป็นการกลับมาทำการในช่วงเวลาเดียวกับหลายซีซั่นก่อน หลังจากฤดูกาล สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด มีการปรับให้ตลาดช่วงซัมเมอร์สลับการย้ายทีมระหว่างประเทศเปิดทำการตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมไปจนถึง ห้า ตุลาเพื่อให้เข้ากับการแข่งขันที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของการติดไวรัสโควิด สิบเก้า ทั้งนี้ตลาดช่วงซัมเมอร์ของปีก่อนมีการเปิดโอกาสให้ทีมในพรีเมียร์ลีกสามารถทำการซื้อขายนักเตะกับทีมล่างในอังกฤษได้จนถึงวันที่ สิบหก ตุลาด้วย และในการประชุมของบรรดาสโมสรในศึกพรีเมียร์ลีกล่าสุดนั้นเชลซีเสนอให้มีการทำอย่างนั้นอีก รวมทั้งเสนอให้มีวันเปิดตลาดเลื่อนจาก เก้า มิถุนาไปเป็น สิบหก มิถุนา เดลิเมลเสริมว่าหลายทีมในที่ประชุมเห็นดีเห็นงามกับข้อเสนอเชลซี แต่การจะให้เรื่องดังกล่าวมีผลใช้งานได้นั้นจำเป็นจะต้องได้รับการสนับสนุนจากสโมสรส่วนใหญ่และได้รับการอนุมัติจากสมาคมฟุตบอลอังกฤษด้วย โดยในที่ประชุมยังมีการพูดคุยถึงเรื่องความเป็นไปได้ที่จะปรับโปรแกรมการแข่งขันในช่วงสามนัดสุดท้ายของฤดูกาลเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมให้แฟนๆได้กลับมาชมเกมในสนามเช่นกัน ฟังโกบาเรซี่รองประธานสโมสรเอซีมิลานยืนยันพร้อมทำทุกวิถีทางเพื่อรั้งตัวฟิกาโยโทโมรีให้อยู่กับทีมต่อไป ดาวเตะวัย ยี่สิบสาม ย้ายจากเชลซีมาอยู่กับปีศาจแดงดำด้วยสัญญายืมตัวจนจบฤดูกาลพร้อมออปชั่นซื้อขาดแต่มีข่าวว่าเชลซีอาจดึงตัวแนวรับรายนี้กลับไปร่วมทีมอีกครั้ง ซึ่งบาเรซี่พร้อมทำทุกอย่างเพื่อรั้งตัวนักเตะให้อยู่ต่อ เขามีความมุ่งมั่นและความสามารถที่ยอดเยี่ยม เขาเข้ามาเล่นในลีกที่ไม่รู้จักและเล่นอย่างไม่มีเกรงกลัวนี่คือคุณสมบัติของแชมเปี้ยนเราหวังว่าเขาจะรักษาสัญญา เราจะทำทุกทางเพื่อให้ได้ตัวเขาแม้จะมีเวลาอีกสองเดือนแต่มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับมิลานฝ่ายเดียว จอห์นโอบีมิเกลอดีตมิดฟิลด์เชลซีเปิดเผยกับ The Atlantic ว่าเอเดน อาซาเพื่อนเก่าของเขามั่นใจว่าจะสามารถเข้าใกล้หรือเหนือกว่าคริสเตียโนโรนัลโดซูเปอร์สตาร์ชาวโปรตุเกสแต่ไม่สามารถเข้าถึงระดับของลีโอเนลเมสซี่ ที่มิดฟิลด์ชาวเบลเยียมพูดถึงกองหน้าอาร์เจนตินว่ามาจากต่างดาว อาซาได้รับการยกย่องให้เป็นหนึ่งในนักเตะที่ดีที่สุดในโลกช่วงที่ค้าแข่งกับเชลซีทำรวมกันไปหนึ่งร้อยสิบประตูพร้อมพาทีมเชลซีคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกสองสมัยและคว้ารางวัลส่วนตัวมากมายก่อนจะมาค้าแข่งกับเรอัลมาดริดในซัมเมอร์ปี สองพันสิบเก้า ผมพูดมาตลอดว่าหนึ่งในผู้เล่นที่มีพรสวรรค์มากที่สุดมีทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นฝีเท้าพละกำลังทักษะเทคนิคคือเอเดนอาซา เขาแค่ตามหลังลีโอเนลเมสซี่และคริสเตียโนโรนัลโด แต่มันก็ต่อเมื่อเขาต้องการเป็นเขาเป็นคนดี เขาพูดกับตัวเองบางครั้งว่าถ้าผมอยากเก่งผมสามารถเก่งได้แต่ดีไม่เท่าเมสซี่เพราะเขามาจากต่างดาวแต่ผมคิดว่าผมสามารถเข้าใกล้โรนัลโดหรืออาจจะดีกว่าได้ นี่คือคำพูดที่ออกมาจากปากเขาแต่เขาไม่ทุ่มเทให้กับเกมขนาดนั้นเขาไม่ได้ซ้อมดีเขาเป็นเทรนเนอร์แย่ที่สุดเท่าที่ผมเคยเล่นด้วย มิเกลกล่าว สนามอาวิวาสเตเดียมในกรุงดับลินไอร์แลนด์มีสิทธิ์ถูกตัดสิทธิ์จากการเป็นสนามที่ใช้การแข่งขันยูโรรอบสุดท้ายเพราะสถานการณ์ที่ต่อเนื่องกับโควิด สิบเก้า เดลิเมลสื่ออังกฤษรายงานว่ายูฟ่ามีความกังวลเรื่องการอนุญาตให้แฟนบอลเข้าสนามในศึกยูโร สองพันยี่สิบ รอบสุดท้ายณสนามอาวิวาสเตเดียมเพราะรัฐบาลไอริชดำเนินการปลดล็อกดาวน์ช้ากว่าสหราชอาณาจักรเนื่องจากยังมีอัตราผู้ติดเชื้อสูงและการฉีดวัคซีนมีจำนวนจำกัด รายงานข่าวระบุว่ายูฟ่าจะยืนยันแผนการอนุญาตให้แฟนบอลบางส่วนเข้าสนามในศึกยูโร สองพันยี่สิบ ในวันที่ เจ็ด เมษายน และจะเป็นการยืนยันว่าสนามอาวิวาสเตเดียมจะยังได้รับการต้อนรับศึกยูโร สองพันยี่สิบ รอบสุดท้ายตามแผนการเดิมด้วยหรือไม่ ขณะที่สนามแฮมเดนพาร์คของสกอตแลนด์ก็ตกอยู่ในความเสี่ยงไม่แพ้กัน สำหรับอาวิวาสเตเดียมในกรุงดับลินถูกกำหนดให้ใช้งานใน สาม เกมรอบแบ่งกลุ่ม อี ระหว่างโปแลนด์สโลวาเกีย สวีเดนพบสโลวาเกีย และสวีเดนพบโปแลนด์ และอีกหนึ่งเกมในรอบน็อกเอาท์ สิบหก ทีมสุดท้าย